Here is your clean script with all parentheses and bracket removed, and also all letter removed from the last line of your message, which said, remove all letter and bracket. รถถังเบาสติงเกรปี สองพันยี่สิบหก กับอนาคตของกองทัพไทย ในโลกที่ภัยคุกคามมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กองทัพไทยจำเป็นต้องพัฒนาและปรับตัวอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในโครงการที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของรถถังเบาสติงเกรซึ่งได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้นในเวอร์ชันล่าสุด Ride Revolution จะพาทุกท่านไปสำรวจรายละเอียดทั้งหมดของ Stingray Light Tank รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะกลายเป็นหัวใจสำคัญของหน่วยยานเกราะไทยในอนาคต กำเนิดของสติงเกรและบทบาทในอดีตของกองทัพไทย รถถังเบาสติงเกรเริ่มต้นจากการพัฒนาในสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง พร้อมปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร และสามารถรองรับภารกิจในภูมิประเทศที่ซับซ้อนได้ ประเทศไทยถือเป็นลูกค้ารายแรกของสติงเกรโดยได้จัดหามาใช้ในหน่วยยานเกราะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสติงเกรรุ่นเก่าจะเริ่มล้าสมัยแต่ก็ยังคงมีบทบาทในการฝึกและภารกิจสนับสนุนภายในประเทศอย่างต่อเนื่อง ความจำเป็นในการปรับปรุงและพัฒนา การรักษาสมรรถนะและศักยภาพของกองทัพบกให้ทันสมัยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ภัยคุกคามมีหลากหลายรูปแบบ การพัฒนาสติงเกรรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นการตอบสนองต่อความต้องการยุทโธปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงพลังยิงสูงสามารถปฏิบัติการร่วมกับหน่วยเคลื่อนที่เร็วและการรบแบบอสมมาตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบและวิศวกรรมขั้นสูง สติงเกรรุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านเครื่องยนต์ ระบบควบคุมการยิงโครงสร้างเกราะและระบบสื่อสารโดยตัวถังยังคงมีลักษณะคล้ายรุ่นเดิม แต่ใช้วัสดุผสมผสานระหว่างเหล็กกล้าและวัสดุคอมโพสิตเพื่อเพิ่มความทนทานต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดขนาดเล็ก ขณะเดียวกันก็ยังคงน้ำหนักที่เหมาะสมกับภารกิจในภูมิประเทศแบบไทย ขุมพลังและระบบขับเคลื่อน สติงเกร สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่งผลให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ในภูมิประเทศขรุขระระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกได้รับการเสริมให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ช่วยให้รถถังสามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ตามลักษณะพื้นที่การรบ พลังการยิงและระบบควบคุม ปืนหลักของสติงเกร สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แต่ได้รับการปรับปรุงให้รองรับกระสุนแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ พร้อมกล้องตรวจการอินฟราเรดและระบบเลเซอร์วัดระยะที่เชื่อมต่อกับ เอ ไอ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์เป้าหมายอย่างรวดเร็ว ระบบป้องกันและเกราะเสริม เกราะของ Stingray สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดให้สามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ได้โดยตรงอีกทั้งยังสามารถติดตั้งเกราะปฏิกิริยา Explosive Reactive Armor หรือเกราะพลังงาน Active Protection System ที่ช่วยทำลายกระสุน อาร์ พี จี หรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะชนตัวรถโดยตรง ระบบสื่อสารและการเชื่อมต่อเครือข่าย ในสนามรบยุคใหม่ความสามารถในการสื่อสารและประสานงานเป็นสิ่งสำคัญ Stingray รุ่นใหม่จึงมาพร้อมระบบสื่อสารแบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ที่สามารถเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวน ยู เอ วี และระบบบัญชาการยุทธวิธีของหน่วยรบ ทำให้สามารถวางแผนและดำเนินภารกิจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ บทบาทใหม่ในกองทัพไทย กองทัพบกไทยวางแผนที่จะนำ Stingray สองพันยี่สิบหก เข้าประจำการในหน่วยยานเกราะเบาเพื่อใช้ในการลาดตระเวนเชิงลึก ป้องกันพื้นที่แนวชายแดนและสนับสนุนภารกิจของหน่วยรบพิเศษ โดยรถถังรุ่นใหม่นี้จะช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างหน่วยรถถังหนักอย่าง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต และหน่วยรถหุ้มเกราะล้อยาง การผลิตและการบำรุงรักษาในประเทศ หนึ่งในข้อดีของโครงการ Stingray สองพันยี่สิบหก คือการที่บริษัทผู้พัฒนาเปิดโอกาสให้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนมายังประเทศไทย ส่งผลให้ศูนย์ซ่อมบำรุงของกองทัพสามารถดูแลรถถังได้ภายในประเทศ ลดระยะเวลาในการส่งซ่อมและเพิ่มความพร้อมในการรบของหน่วยงาน การฝึกอบรมและการถ่ายทอดความรู้ กองทัพไทยได้เริ่มโครงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และพลประจำรถถังรุ่นใหม่ มีการร่วมมือกับผู้ผลิตในการจัดอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งในเรื่องการบังคับการยิงและการซ่อมบำรุงเบื้องต้น การฝึกอบรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถของกำลังพลให้ทันกับเทคโนโลยีใหม่ที่ถูกนำเข้ามาใช้ในสนามรบ มุมมองจากนานาชาติและโอกาสส่งออก รถถัง Stingray สองพันยี่สิบหก ยังเป็นที่จับตามองจากหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องการรถถังเบาที่มีสมรรถนะสูง ราคาคุ้มค่าและสามารถปฏิบัติภารกิจในภูมิประเทศที่หลากหลาย ประเทศไทยในฐานะผู้ใช้รุ่นต้นแบบและมีประสบการณ์จริง อาจมีบทบาทสำคัญในการแนะนำและนำเสนอ Stingray สองพันยี่สิบหก ในเวทีนานาชาติ ข้อกังวลและความท้าทาย แม้ว่า Stingray รุ่นใหม่จะมีคุณสมบัติที่โดดเด่น แต่ก็ยังคงเผชิญความท้าทายเช่นการป้องกันตัวจากอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ รวมถึงการจัดงบประมาณในการจัดหายานพาหนะเพิ่มเติม หากไม่สามารถขยายกำลังผลิตและบำรุงรักษาได้อย่างต่อเนื่อง ก็อาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้งานระยะยาว ก้าวสำคัญของยุทโธปกรณ์ไทย การกลับมาของ Stingray ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการยืนยันว่ากองทัพไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงในการพัฒนาและปรับปรุงขีดความสามารถทางการทหาร โดยเฉพาะในด้านยานเกราะเบาที่เหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของประเทศ การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีขั้นสูง ความคล่องตัวและการบำรุงรักษาในประเทศทำให้ Stingray สองพันยี่สิบหก เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Ride Revolution ที่ภูมิใจนำเสนอแก่ผู้ชมทุกท่าน หากต้องการให้แปลงเป็นไฟล์ Word หรือแปลเป็นภาษาอื่นแจ้งได้เลยครับ